ออกมาสักทีสิ้นสุดการรอคอยกับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สาย OSUKA 512 แบตเตอรี่ 2 ก้อนแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B รีวิวอะไรก็ตามที่ถูกคุ้มและดี ผมจะมารีวิวไว้ช่วงนี้นะครับ ปีที่แล้วเขาก็เปิดตัวมาครับฮือฮามากนะกับ OSUKA 511 นะครับ ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าสายสะพายแบบนี้เลยสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เคยใช้เครื่องตัดหญ้าน้ำมันจะต้องบอกว่าตัว 511 เนี่ย feel ไม่ได้เหมือนกับเครื่องน้ำมันนะครับแต่สำหรับคนที่ใช้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าทั่วไปหูหิ้วอยู่ ผมจะบอกว่าตัวนี้ใช้สะดวกใช้สบาย แล้วก็ตัดหญ้าได้ปริมาณเยอะกว่าครับแต่ตัวนี้มันยังไม่ตอบโจทย์หลายๆคนนะครับเนื่องจากว่าตัวที่ใส่แบตเตอรี่เนี่ยเขาจะใส่แบตเตอรี่ได้สูงสุดคือ 5 แอมป์อาวแล้วจะใส่ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าซ็อกเก็ตตัวเดิมตัวนี้มันใส่ได้สูงสุดคือ 5 แอมป์อาวเท่านั้น และปีนี้เขาก็ออกตัวใหม่มาแล้วนะ OSUKA 512 เรามาดูกันนะครับว่าเขาแก้ไขปัญหาอะไรมาให้เราบ้าง อันนี้ผมก็เพิ่งได้มาเลยนะแกะกล่องดูไปพร้อมๆกันเลย ในชุดเนี่ยเขาให้แบตเตอรี่ 5 แอมป์อาวมา 2 ก้อนนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่แบบคู่ ซึ่งตัวนี้เป็นที่ชาร์จตัวใหม่ของโอซุกะนะสำหรับแบตประมาณ 4 แอมป์อาวเขาจะใช้เวลาชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมง 5 แอมป์อาวก็น่าจะชาร์จประมาณ 3 ชั่วโมงครับ แบตเตอรี่ตัวที่ให้มานะครับยังคงเป็นตัว Multi Power ใบตัดวงเดือนนะครับก็เป็นไซส์เดิมนะ 250 คูณ 25.4 นะครับเป็น 40T นะก้านรุ่นใหม่นะครับเปลี่ยนจากรุ่นเดิมเล็กน้อยนะตัวนี้เขาจะมีสายไฟอยู่ด้านในเลยแล้วก็เป็นตัวล็อกนะครับเสียบเข้ามาแล้วก็ล็อกแบบนี้อันนี้ก็แน่นดีนะซึ่งถ้าใครจำได้นะตัวเก่าเขาจะเป็นปลั๊กเสียบแบบนี้นะซึ่งสามารถถอดแยกชิ้นได้นะไม่มีสายไฟมาเกะกะอันนี้ส่วนตัวนะครับผมชอบแบบรุ่นเก่าที่มันถอดได้มากกว่านะดูจากวัสดุนะครับความแข็งแรงตัวใหม่ก็ดูแข็งแรงกว่าเยอะเลยเพื่อนๆเห็นตัวก้านไหมตัวเก่าอ่ะมันจะเป็นก้านเรียบๆตัวนี้ก้านเขาจะมีทำคลื่นเป็นรอยหยักนะครับซึ่งแบบนี้มันเป็นการเสริมความแข็งแรงให้ตัวโครงสร้างของก้านครับและน้ำหนักนะครับก็ยังคงเบาเหมือนเดิมก้านรุ่นใหม่เวลาเพื่อนๆใส่เนี่ยดูให้ดีนะครับเขาจะมีรูอยู่ตรงนี้นะเวลาเพื่อนๆใส่เข้าไปครับต้องเข้ารูนะแล้วให้ตัวสวิตช์ตัวนี้มันดังแคลกนิดนึงด้วยนะกรณีนะครับเราใส่เบี้ยวนะไอ้ตัวนี้มันยังล็อกได้นะครับแล้วก็ทำงานได้นะกดสวิตช์ใช้งานได้เลยนะแต่ว่าตัวหัวมันจะบิดอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยปรับให้ตรงนะครับใส่ให้ตรงให้มันดังแคลกนะครับมันจะเข้าไปลึกกว่าต่อให้เราเปิดตัวล็อกตรงนี้ไว้อะครับเวลาเราเลื่อนเข้าเลื่อนออกเนี่ยมันจะยังไม่หลุด ยิ่งล็อกก็ยิ่งแน่นยิ่งแข็งแรงครับ
การ์ดกันหินกระเด็นเป็นพลาสติกนะครับประกอบเข้าไปได้เลย
ตัวแฮนด์จับนะมีการออกแบบเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเล็กน้อยนะครับเขาจะมีโค้งหลบแบบนี้นะตอนที่เราประกอบตัวแฮนด์น่ะเรายังไม่ต้องประกอบแน่นก็ได้นะประกอบไว้หลวมๆก่อนเนาะเดี๋ยวเรายกสะพายเสร็จนะครับเราค่อยปรับตัวแฮนด์อีกทีหนึ่งส่วนตัวบังคับปุ่มกดนะจะคล้ายๆของเดิมอยู่เหมือนกันมีตัว safety นะครับแล้วก็เร่งความแรงได้2ระดับตัวสายสะพายนะครับยังเป็นสายสะพายแบบ safety นะปลดเร็วได้เหมือนเดิมเวลาจะปลดเร็วก็กระตุกตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับมีมาให้ทั้งใบวงเดือนแล้วก็ใบพลาสติกนะครับสำหรับใบพลาสติกนะก็จะเป็นใส่แบบล็อกเข้าเขี้ยวแบบนี้แต่ผมก็จะถนัดเป็นแบบใบวงเดือนมากกว่านะผมก็จะ ใส่ใบวงเดือนเขาไม่ได้บอกนะครับว่าตัวเครื่องหมุนไปทางไหนนะซึ่งบางทีเราก็อาจจะงงได้ใบเขาจะหมุนไปทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ใบโอซุกะให้เอาโลโก้แปะเข้าในตัวกระโหลกแบบนี้เลยแล้วก็ใส่ตัวล็อกเข้าไปครับรุ่นนี้เวลาที่เราใส่ใบนะครับเราไม่ต้องเอาแบบอะไรนะไขควงมาเสียบด้านข้างแล้วนะเขาจะมีปุ่มตัวนี้สีแดงนะครับให้เรากดล็อกไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมตัวแกนมันจะหยุดหมุนนะครับแล้วเราก็ใส่ใบอย่างนี้ได้เลยอันนี้มันก็ทำให้เราสะดวกขึ้นอีกนิดนึง ข้างหลังตรงนี้นะครับจะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่2ก้อนนะครับเขาก็แนะนำว่าใส่แบตเตอรี่ขนาด4 แอมป์อขึ้นไปและก็ใส่ได้ถึงขนาด10 แอมป์อ2ก้อนไปเลยนะเพราะโอซุกะเขาจะมี4 แอมป์อ5 แอมป์อ 7.5 แอมป์อ 8 แอมป์อแล้วก็10 แอมป์อนะครับแล้วก็ข้างหลังตรงนี้เขาจะมี clamp นะครับตัวนี้เขามีมาให้นะครับเราก็ใส่ไปนะครับเป็น clamp สำหรับป้องกันแบตเตอรี่เวลาวางหรือเวลาเครื่องล้มลงมาอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่โดนแบต ลูกเดียวให้มานะครับก็คือ5 แอมป์อ2ลูกรวมกันเป็น10 แอมป์อจากที่ผมใช้มานะครับไอ้เครื่องตัวเก่านะ5 แอมป์อลูกเดียวอ่ะผมก็ใช้ได้สักประมาณ45นาทีถึงเกือบชั่วโมงอยู่นะแล้วแต่ว่าเร่ง speed ขนาดไหนนะครับแล้ววันนั้นตัดอะไรนะมีการกดแบบไหนมันก็อาจจะใช้งานแตกต่างกันนะครับแต่พอมันเป็น10 แอมป์อหมายความว่าเราสามารถตัดได้ต่อเนื่องอย่างน้อยอาจจะประมาณสักชั่วโมงครึ่งทีนี้หลายคนน่าจะสงสัยนะครับว่าถ้าเราใส่แบตก้อนเดียวเข้าไปนะครับแล้วกดเครื่องจะติดหรือเปล่าลองกดดูแล้วนะครับเครื่องไม่ติดนะ ต้องใส่2ก้อนพร้อมกันทั้ง2ก้อนควรเป็นขนาดเท่ากันด้วยนะทั้งเรื่องความ balance ของไฟแล้วก็ balance ของการทำงานครับอันนี้แบตเตอรี่2ก้อนเครื่องหนัก ขึ้นเยอะไหม ความรู้สึกส่วนตัวก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากว่าเบากว่าเครื่องน้ำมันเบากว่าน้ำมันเยอะเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูการทำงานสักหน่อยหนึ่งอันนี้เปิดแบบเบอร์1นะ ทุกคนตัวนี้แรงบิดมันเพิ่มจากตัวเดิมนะครับคือสตาร์ทแล้วมันมาเร็วขึ้นเนี่ยปล่อยสตาร์ทมาเร็วขึ้น แล้วมีการเบรก stop ให้เองนะ เฮ้ยอันนี้โอเคนะครับไหนลองรอบสูงดูหน่อยสักหน่อยครับอันนี้รอบสูงนะ โอ้แรงอยู่เดี๋ยวเราลองไปทดสอบตัดกันเลยครับจริงๆในบ้านผมเนี่ยผมตัดปัญหาปูหญ้าเทียมไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าพื้นที่หน้าบ้านนะครับเป็นต้นไม้รกๆแบบนี้อยู่นะครับรวมถึงบ้านน็อกดาวน์ฝั่งนี้นะครับหญ้าก็รกๆเนาะแต่บอกเลยว่าฝั่งนี้ปกติผมใช้รถเข็นตัดหญ้านะครับเพราะว่าเป็นพื้นเรียบนะส่วนหน้าบ้านตรงนี้นะครับที่รกๆเราก็ยังคงต้องใช้เครื่องตัดหญ้าตัวใหญ่อยู่เหมือนเดิมทุกคนครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมแต่งตัวไม่ครบจริงๆนะเพราะอยากทดสอบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ใส่แว่นนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าผ้าใบนะเดี๋ยวเราลองมาทดสอบเล็กๆน้อยๆกันดูนะครับผมเริ่มจากลอดต่ำก่อนนะ
เพื่อนๆครับตรงนี้ผมจะไม่เร่ง speed นะครับเพื่อให้เพื่อนๆดูนะว่าความเร็วในการตัดของเครื่องตัวนี้เป็นยังไง ตัวเครื่องปรับได้ 2 ระดับนะครับก็คือ 5,000 rpm แล้วก็ 7,000 rpm
ตรงนี้มันจะมีพวกกิ่งไม้ท่อนไม้ด้วยนะครับ เพื่อนก็จะเห็นว่า ก็เข้าได้เลยเนาะอันนี้รอบต่ำนะไม่ได้เปิด speed สูงด้วยจริงๆแล้วแบบผมว่ารอบต่ำก็ตัดได้สบายแล้วอะ
การใช้ใบวงเดือนเนี่ยเราสามารถเหวี่ยงผ่านหญ้าไปได้เลยนะครับถ้ามันมีเศษหินหรือว่าเศษไม้เนี่ยจะไม่กระเด็นขึ้นมาครับตัวเครื่องสามารถตัดผ่านไม้ท่อนเล็กๆได้
โหเร็ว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 อันนี้ปี๊ดมากจี๊ดจี๊ด
เพื่อความรวดเร็วต่อไปตรงนี้ผมเร่ง speed ให้ดูนะครับ
feel ตัดดีกว่ารุ่นแรกเยอะ ตัดเร็วกว่าแบบงงเลย
สำหรับหญ้าสูงๆหรือพื้นที่รกๆเนี่ยไม่มีปัญหาในการตัดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสนามหญ้าที่เป็นหญ้าขนอ่อนหรือหญ้าเล็กๆเราต้องการตัดให้เรียบแบบนี้จะมีปัญหาเล็กน้อยครับเนื่องจากองศาใบตัดตัวนี้จิกลงพื้นนะทำให้เวลาที่เราตัดเนี่ยเครื่องหัวจะทิ่มลงสักหน่อยแล้วทำให้ใบตัดเนี่ยกินดินครับผมลองพยายามตัดผ่านพวกกองกิ่งไม้ดูนะครับก็พอตัดได้นะแต่ว่าก็จะมีอาการติดบ้างเล็กน้อยครับ ส่วนใบตัดพลาสติกเนี่ยปกติผมจะไม่ใช้นะครับเวลาตัดเนี่ยทั้งใบไม้และเศษหินจะกระเด็นแรงมากครับและพื้นที่ปริมาณในการตัดได้น้อยมากด้วยการใช้เครื่องตัดหญ้าส่วนใหญ่คนจะกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับก็เลยไปใช้ใบพลาสติกอันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆลองทดสอบการใช้งานทั้ง2ใบนะครับว่าเราถนัดใบแบบไหนเพราะวิธีการตัดและลักษณะการทำงานแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันครับ
อันนี้ดีจริงแรงจริงนะครับเปรียบเทียบจากที่ผมเคยใช้เครื่องน้ำมัน2จังหวะมาก่อนนะตัวนี้ไม่แพ้เครื่องน้ำมัน2จังหวะเลยแล้วเจ้าเครื่องตัดหญ้าโอซุกะใส่แบต2ก้อนตัวนี้ราคาเท่าไหร่แบบครบชุดวันนี้ที่ผมเอามารีวิวเลยนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 6,291 บาทครับก็ราคาประมาณ 6,300 นะถามว่าราคาสูงไหมก็ถือว่าราคาสูงนะครับแต่ว่าถ้าเราเทียบกับลักษณะการทำงานเพื่อนๆก็ต้องตัดสินใจดูนะครับว่าคุ้มค่าที่จะซื้อหรือเปล่าแต่ก่อนที่จะไปซื้อลองมาฟังความคิดเห็นจากผมแล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าระหว่าง511กับ512มันมีอัปเกรดอะไรเพิ่มมาบ้าง สำหรับคนที่ไม่เคยซื้อเครื่องตัดหญ้าไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะครับตัวนี้ผมว่าซื้อไปเนี่ยน่าจะประทับใจทันทีที่ได้ใช้ในเรื่องของการตัดเร็วประกอบง่ายใช้งานง่ายนะครับแล้วก็สามารถตัดได้หลายๆอย่าง แต่ส่วนตัวต้องบอกก่อนนะผมไม่ชอบใบตัดพลาสติกเพราะผมรู้สึกว่าการใช้ใบตัดพลาสติกอ่ะพวกหินพวกอะไรมันจะกระเด็นเยอะมากนะครับแล้วถ้าจะตัดหญ้าใบที่ผมรู้สึกว่าพอจะปลอดภัยที่สุดนะก็คือใบวงเดือนแต่อยากจะบอกว่าใบทุกอย่างมันอันตรายหมดแหละเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังในการใช้งานอย่างใบวงเดือนเนี่ยปัญหาของเขาคือเขาจะมีเขี้ยวเนาะคือตัวใบอ่ะไม่ค่อยแตกออกมาทั้งอันหรือไม่ค่อยหลุดออกมาทั้งอันหรอกเกิดขึ้นน้อยมากนะครับแต่ปัญหาคือเขี้ยวเล็กๆพวกนี้เวลาถ้าเกิดมันไปโดนเหล็กแข็งๆนะครับหรือว่าหินแข็งๆนะมันมีโอกาสที่จะหักออกมาได้ดังนั้นตรงนี้มีโอกาสกระเด็นใส่ได้แต่ข้อดีของใบวงเดือนนะครับคือเวลามันโดนหินหรือโดนเศษไม้เนี่ยหินเศษไม้ต่างๆจะไม่ค่อยกระเด็นใส่ตัวคนตัดในทางกลับกันนะครับสายเอ็นเวลาตัวเอ็นมันขาดเนี่ยมันไม่กระเด็นมาโดนเราครับหรือโดนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บเยอะเนาะแต่เวลาพวกสายเอ็นหรือใบพลาสติกไปโดนก้อนหินพวกนี้มันจะสะบัดแรงมากเพราะเครื่องตัวนี้รอบสูงมากๆดังนั้นจะใช้งานอุปกรณ์พวกนี้เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังให้ดี ทีนี้ลองมาเปรียบเทียบนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้เครื่องตัดหญ้าไร้สายแบบแบตเตอรี่ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อื่นหรือโอซุกะมาก่อนนะครับแบบที่เราใช้มือเดียวถือแล้วจับพวกตัวอย่างเงี้ยนะครับมันเหมาะกับการตัดหญ้าในสนามเล็กๆพื้นที่ไม่เยอะมากนะครับถ้าใครพื้นที่น้อยๆนะอยู่บ้านในเมืองนะครับสนามหญ้าไม่ใหญ่แค่นี้พอนะพวกนี้นะครับอาจจะเหมาะกับคนที่มีพื้นที่กว้างหน่อยนะครับหรือว่าต้องตัดหญ้าข้างทางแถวบ้านเยอะๆนะครับหรืออยู่บ้านสวนเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเคยซื้อแบบนี้ใช้อยู่นะครับแล้วเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ผมก็เชื่อว่าประทับใจแน่นอนเพราะมันตัดได้เร็วขึ้นและความเมื่อยล้าในการตัดมันน้อยกว่าแล้วจะบอกว่าไอ้ท่าตัดจับแบบนี้นะครับเป็นท่าตัดหญ้าที่เมื่อยมากๆนะถ้าใครเคยตัดจะรู้ว่าตัดไปแค่ไม่กี่ตารางเมตรก็คือเมื่อยแขนแทบหลุดเลยอะ สำหรับคนที่เคยใช้เครื่องตัดหญ้าแบบน้ำมันนะต้องบอกว่าผมไม่เคยใช้4จังหวะผมเคยใช้แต่2จังหวะนะปัญหาของเครื่องตัดหญ้าน้ำมันก็คือเวลาเราสตาร์ทถ้าเป็น4จังหวะอาจจะกดปุ่มสตาร์ทง่ายหน่อยนะแต่ว่าถ้าเป็น2จังหวะเราต้องดึงสตาร์ทมือโดยเฉพาะเครื่องถูกๆนะครับการใช้งานปกติแรกๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาสตาร์ทติดง่ายครับใช้งานไปสักครึ่งปีถึง1ปีคาบูมันก็จะเริ่มตันต้องคอยถอดคาบูล้างนะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ยิบย่อยปีหนึ่งอ่ะเปลี่ยนอุปกรณ์2ครั้งแล้วถ้าเพื่อนๆรื้อเองไม่ได้เพื่อนๆก็ต้องไปร้านซ่อมเครื่องตัดหญ้าขนาดผมรื้อเองได้อะผมยังเลิกใช้เลยนะเพราะว่ามันล้างบ่อยมากๆยังมีเรื่องน้ำมันมีเรื่อง auto lube มีเรื่องเสียงดังแล้วก็เรื่องกลิ่นความรู้สึกส่วนตัวผมคือหยิบไฟฟ้ามาใช้มันสะดวกกว่าแต่เวลา feel ตัดต้องบอกว่า feel ตัดความเป็นเครื่องน้ำมันน่ะการกดรอบการชะลอรอบหรือการเดินรอบใหม่อ่ะมันรู้สึกว่าแน่นกว่ามั่นใจกว่าในทางกลับกันอันนี้เหมือนแบบเหมือนเราไปใช้รถไฟฟ้าเนาะ รอบตัวนี้มาเร็วกว่าตัวเก่าเยอะมากคือสำหรับผมอ่ะไม่มีปัญหาละไม่เหมือนตัวเก่าที่มีปัญหาว่ารอบมันมาไม่ทันใจนะครับตัวนี้คือกดมากดมาทันใจอยู่แล้วอัปเกรดมาใส่แบตเตอรี่2ก้อนนะครับแล้วเพิ่มได้สูงสุดคือ20 แอมป์อาวคือเพื่อนไปตัดสวนใหญ่ๆได้เลยยาวๆทั้งวันน่ะเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เพื่อนๆนะครับที่ทำงานรับงานตัดต้นไม้สามารถซื้อไปใช้รับงานได้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับแลกมาด้วยราคาที่สูงขึ้นประมาณ 6,000 บาทแต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปเสียเรื่องค่าน้ำมันค่า auto lube แล้วก็ค่าดูแลรักษาต่างๆที่ต้องจ่ายเพิ่มเติมและสุดท้ายนะครับการเปรียบเทียบกับตัวเก่าผมบอกเลยว่าถ้าใครจะซื้อให้ซื้อรุ่นใหม่นะครับตัวเก่าอ่ะองศาในการตัดอ่ะมันจะรู้สึกว่าต้องเขย่งเขย่งตัดเอื้อมๆนิดหน่อยนะถึงเราจะปรับแล้วยังต้องรู้สึกนะอันอาจจะเป็นเรื่องของสรีระการตัดด้วยตัวเก่าอ่ะตัวแขนนะครับมันแคบกว่านะครับแล้วเรื่องของท่าการตัดอ่ะมันมีแบบฝืนๆอยู่นิดนึงแต่ตัวนี้ออกแบบมาสรีระดีมากๆนะคือผมรู้สึกว่าตัวนี้ผมยืนตัดสบายแล้วไม่เมื่อยเลยเรื่องวัสดุต่างๆออกมาแข็งแรงมากขึ้นนะครับมีแบตเตอรี่เพิ่มเติมมาแก้ปัญหาแบตเตอรี่ไม่พอของตัวเก่าเรียบร้อยนะครับมอเตอร์ตัวใหม่ จากที่ใช้งานเมื่อกี้ไม่ได้ใช้นานนะ แต่ก็ไม่ร้อนนะ และผมเชื่อว่าประหยัดแบตเตอรี่กว่าเดิมครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้ผมใช้งานแค่แบบรอบต่ำธรรมดา ก็สามารถแบบตัดทั่วไปได้แล้ว รอบสูงนะครับ แทบไม่จำเป็นต้องใช้เลย อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาและตัดสินใจดูนะครับ ใครอยากได้ผมก็ใส่ลิงก์ไว้แล้วนะครับในตะกร้าข้างล่างตรงนี้นะครับ และขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 800,000 Subscribe อย่าลืมติดตามTikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage รวมถึง Lemon 8ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย